กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่จัดประชุมหารือการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำคลองแม่ข่า ราษฎร์รักร่วมใจคืนน้ำใสให้คลองแม่ข่าเพื่อกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำเสียในคลองแม่ข่าอย่างเป็นรูปธรรมให้เกิดความยั่งยืนและสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ได้โดยมีนายวรวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานพร้อมด้วยนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมควบคุมมลพิษและคณะลงพื้นที่ประชุมติดตามการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำคลองแม่ข่าร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายรัฐพลนราดิศรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งได้รับมอบหมายจากนายประจนประสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้แทนร่วมกับนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ให้การต้อนรับโดยได้มีการดำเนินการตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายควบคุมการระบายน้ำทิ้งจากแหล่งน้ำที่เกิดมลพิษจำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด แห่งพบว่าแหล่งกำเนิดมลพิษระบายน้ำทิ้งเป็นไปตามมาตรฐาน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แห่งและจะได้ดำเนินการตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายควบคุมการระบายน้ำทิ้งจากแหล่งน้ำกำเนิดมลพิษเพิ่มเติมอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งรวมทั้งสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชนและแหล่งกำเนิดมลพิษโดยการอบรมให้ความรู้สร้างความตระหนักเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดมลพิษและชุมชนริมคลองจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด ชุมชนสำหรับการบำบัดน้ำเสียจากการสร้างเครือข่ายติดตามการตรวจสอบคุณภาพน้ำและสนับสนุนองค์ความรู้ด้านวิชาการสำหรับการศึกษาความเหมาะสมในการจัดการน้ำเสียชุมชนในภาพรวมเพื่อบรรลุเป้าหมายในการมีระบบนิเวศที่ดีคืนวิถีชีวิตริมคลองแม่ข่าคืนน้ำใสให้กับคลองแม่ข่าอย่างยั่งยืนตลอดไป
เรียนตรงๆว่ายังไม่เคยได้มีโอกาสมาแล้วก็ต้องกราบขออภัยที่